เป็นตากินบ่จ้าทุกๆคน นี่ก็คือซุปเห็ดมันปูนะคะ ที่ออมสินไปเก็บมานะทุกคนค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ซุปแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวเนาะจ้า แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็ปลาเนาะ แล้วก็ผักกวางตุ้งอ่อนเฮานะคะ ทุกคนจะคิดว่าออมสินจะพาทุกคนมาเฮ็ดซุปเห็ดแม่นบ่ บ่จ้า พามาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าออมสินน่ะเก็บบ่ทันได้หมดพ่อแม่พี่น้อง มา มาเก็บเห็ดนำกัน พ่อแม่พี่น้องต้องถามออมสินว่า เอ๊ะ เก็บตั้งโดนตั้งนานได้หลายบ่ นี่จ้ะ ได้ส่ำนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะ ได้ดอกตุมุตุมิคือเนาะจ้ะเนาะ ป้าสารถีนางบอกว่าฟ้าวกลับบ้านได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ฟ้าวกลับแล้วก็มาล้างเห็ดเลยนะทุกๆคน เพราะว่าออมสินน่ะจะล้างเห็ด ทำไมออมสินถึงล้างเห็ดแม่นบ่ ปกติออมสินจะบ่ล้างเห็ด ออมสินน่ะจะต้มเห็ดไว้พ่อแม่พี่น้อง ประมาณว่ามื้อนี้ต้มเห็ดไว้ มื้ออื่นน่ะมาเฮ็ดซุปจั่งซี้นะ ออมสินก็ต้มใส่พริก ใส่กระเทียมนะคะ ใส่ตะไคร้นำนะทุกคน ออมสินมาเสนอเมนูคร่าวๆ ทุกคนได้เบิ่งว่า เอ๊ะ ซุปเห็ดสไตล์ออมสินเป็นแบบใด แบบนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นะคะก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ